มันเป็นเครื่องบินติดอาวุธหนัก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีพลานุภาพทำลายล้างสูง ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะประชิด เซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับข้าศึก และยานพาหนะได้จากระยะไกล ทั้งกลางวันและกลางคืน กับฉายา ทูตสวรรค์แห่งความตาย โครงสร้างขนาดใหญ่ ความสูงในการปฏิบัติการต่ำ สร้างความยำเกรงให้แก่ข้าศึก และยังช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับกำลังพลภาคพื้นดิน ในทุกสมรภูมิสำคัญของโลก ในวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับปืนใหญ่จอมโหดจากสหรัฐ ทูตสวรรค์แห่งความตาย Lockheed AC-130 Gunship II ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงสงครามเวียดนาม ภายใต้โครงการลับสุดยอด Project Gunship 2 ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 สหรัฐได้เลือกใช้ Lockheed C-130 Hercules เพื่อมาแทนที่ Douglas AC-47 Spooky หรือ Gunship 1 เพื่อสนับสนุนกองทหารภาคพื้นดิน และเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุกยุทโธปกรณ์ ด้วยการบินที่เร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ การบินแบบตีโค้งทำให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง และแม่นยำไปยังจุดเดียวบนภาคพื้น โดยใช้พื้นฐานมาจาก Lockheed C-130 Hercules ในการดัดแปลงเพื่อให้เป็นเครื่องบินรบต้นแบบ โดยรุ่น C-130A เริ่มปฏิบัติการรบในลาวเหนือ และเวียดนามใต้ ในช่วงปี 1967 ได้มีการอัปเกรดอย่างเร่งด่วน เพื่อลงสู่สนามรบด้วยการใส่ Surprise Package คือการติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรแบบหมุน ขนาด 20 มิลลิเมตร ปืนใหญ่โบฟอร์ตขนาด 40 มิลลิเมตร ปืนสนับสนุนระยะใกล้ ในสงครามอ่าวในช่วงปี 1990 Lockheed AC-130 ได้ให้การสนับสนุนทางอากาศ ป้องกันกำลังพล โจมตีเป้าหมาย ควบคุมภาคพื้นดินตามแนวชายแดน ทางตอนใต้ของอิรัก หรือแม้แต่สงครามในอัฟกานิสถาน เรียกได้ว่าผ่านสงครามมาแล้วอย่างโชกโชน Lockheed AC-130 เป็นเครื่องบินรบติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพียงศัตรูได้ยินเสียงของมัน ก็รู้ได้ว่านรกจากบนฟ้ากำลังมา ปืนใหญ่ที่มีอำนาจการยิง และอำนาจการทำลายล้างสูง ที่ไม่มียานเกราะชนิดใด ทนต่อกระสุนสุดโหดนี้ได้ มีการประเมินว่าเครื่องบินจะมีมูลค่าประมาณ 190 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6,500 ล้านบาท ในด้านต้นทุนการสร้างต่อลำ มีห้องโดยสารแบบไม่มีแรงดัน เครื่องบินสามารถปฏิบัติการด้วยลูกเรือ 13 นาย ประกอบไปด้วยนักบิน ผู้ช่วยนักบิน เนวิเกเตอร์ ที่ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการยิง เจ้าหน้าที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรการบิน ผู้ควบคุมจอมอนิเตอร์ ผู้ควบคุมชุดตรวจจับอินฟราเรด และพลปืนอากาศไม่น้อยกว่า 4 คน ยาว 29.8 เมตร สูง 11.7 เมตร ปีกกว้าง 40.4 เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 70.3 ตัน ใช้เครื่องยนต์จาก 2 ค่าย Allison T56A15 Turboprop จำนวน 4 เครื่องยนต์ แต่ละเครื่องมีกำลัง 4,300 แรงม้า หรือเครื่องยนต์จาก Rolls-Royce AE2100D3 จำนวน 4 เครื่องยนต์ ให้กำลังเครื่องยนต์ละ 4,700 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 260 นอต หรือ 482 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยทำการรบ 2,200 ไมล์ทะเล หรือ 4,074 กิโลเมตร เพดานบินสูงสุดประมาณ 12,000 เมตร ในรุ่นล่าสุด AC-130J Ghost Rider ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ เข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐในปี 2017 ถือเป็นเวอร์ชันล่าสุด โดยมีการติดตั้งอาวุธเพื่อยิงจากด้านข้างของลำตัว ในระหว่างการโจมตี ต้องบินเป็นวงกลมรอบเป้าหมาย จึงสามารถยิงใส่เป้าหมายได้นานกว่าการโจมตีแบบยิงกราดทั่วไป ติดอาวุธด้วยปืนใหญ่ M16 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตร 2 กระบอก
Yeah.
ปืนใหญ่ L/60 โบฟอร์ด ขนาด 40 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนใหญ่ M137 ขนาด 105 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืน M37 M102 ภายหลังปี 1994 ปืนใหญ่ 20 มิลลิเมตรถูกถอดออก และอัปเกรดเป็นปืนใหญ่แบบ GAU-12U Equalizer ขนาด 25 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนแบบแกตลิง พร้อมระบบควบคุมการยิง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และเพิ่มความจุกระสุนที่มากขึ้น ในปี 2023 ครบรอบเวลากว่า 55 ปี ที่ Lockheed AC-130 รุ่นต่างๆ อยู่ประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ ได้ให้การสนับสนุนทางอากาศ ผ่านการอัปเกรดอาวุธ ชุดเซ็นเซอร์ และมาตรการตอบโต้อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยสงครามที่ก้าวล้ำในอนาคต การอยู่รอดให้ได้ในปัจจุบันยังคงมีความกังวลมากขึ้น เพราะด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ของข้าศึกขั้นสูงที่มีความทันสมัยมากขึ้น อีกทั้งความเร็วของเครื่องบินก็ยังต่ำ นักวิเคราะห์ทางทหารได้เสนอแนะให้กองทัพลงทุนในเทคโนโลยีอื่น เพื่อเติมเต็มบทบาทในการปฏิบัติงานในเขตสู้รบที่มีการแข่งขันในอนาคต รวมถึงการผสมผสานระหว่างเครื่องบินจู่โจมไร้คนขับ และเครื่องบินโจมตีแบบล่องหนที่มีต้นทุนต่ำกว่า จึงต้องคอยติดตามกันต่อไปว่า อนาคตของเจ้าปืนใหญ่อากาศลำนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ในช่วงนานาสาระ Python 5 ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ หรือ AAM ที่สามารถยิงแบบโค้งกลับหลังได้ แม้ข้าศึกจะตามชิดด้านหลังมา มันคืออะไร พิเศษอย่างไร จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ Python 5 สร้างโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีความสามารถมากที่สุด และก้าวหน้ามากที่สุดในโลกของอิสราเอล มันสามารถ lock on หลังการปล่อย สามารถโจมตีแบบโค้งกลับหลังได้ ด้วยระบบเลเซอร์และแสงอินฟราเรด ซึ่งจะสแกนพื้นที่เป้าหมาย เพื่อหาเครื่องบินข้าศึก และ lock on สำหรับการไล่ล่า แบบ terminal ถูกใช้งานครั้งแรกในการสู้รบในปี 2006 โดย F-16 ของอิสราเอล เพื่อทำลายยานรบไร้นักบินหรือ UAV ที่ผลิตในอิหร่าน 2 ลำ ด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Python 5 Python 5 เหมาะสำหรับการต่อสู้แบบ Dogfight และในขณะเดียวกัน ก็เป็นขีปนาวุธระยะใกล้ หรือ BVR สำหรับเป้าหมายที่ไกลออกไปได้ ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นด้วยสายตา หรือมองเห็นด้วยเซ็นเซอร์ก็ตาม สามารถสั่งยิงได้แบบ over the shoulder คือยิงโค้งไปทางด้านหลังของนักบิน ทำให้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ที่ดีที่สุดสำหรับการฝึกนักบิน ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ประกอบไปด้วย Focal Plane Array หรือ FPA คลื่นความถี่คู่ Image Infrared Seeker ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ขั้นสูง ประมวลผลวิดีโอ seeker แบบเรียลไทม์และนำระบบนำทางเฉื่อย หรือ INS ที่ใช้เทคโนโลยี FOG คือมอเตอร์ขับดันของจรวดแบบ 2 ชั้นที่ทรงพลัง สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่อง มีอัลกอริทึมที่ซับซ้อนทำให้มั่นใจได้ว่าจะถึงเป้าหมายได้ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้ยาก เช่น ในสภาวะเมฆครึ้มหนาจัด พิสูจน์การสู้รบและปฏิบัติการใน 5 ประเทศ ด้วยขีปนาวุธนับร้อยที่ผลิตไปแล้ว Python 5 รับรองแล้วในเครื่องบินขับไล่ F-16 ทั้งบล็อก 15 บล็อก 30 บล็อก 40 บล็อก 50 บล็อก 52 และเครื่องบินขับไล่ F-15 ทั้ง F-15A B C และ D และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Eles me ajudavam muito. Ai! Pensei que era uma assombração. Ah, menina, vocês vão matar.